ห้าอันดับล้อ Forged ยอดนิยมที่ร้าน P สองพันสิบสาม อันดับห้า Agon Forged ล้อที่ผมคิดว่าเป็นล้อที่ใช้ว่าความว่าคุ้มค่าได้เปลืองมากๆเลย เพราะเจ้าของล้อแบรนด์เนี้ยก็คือเจ้าของล้อแบรนด์ Wake Wheel เลยนะครับ ล้อแบรนด์เนี้ยมีเส้นสายที่ปราดเปรียว แล้วก็มีความคมที่มากขึ้น มากับการรับประกันที่โคตรโหด การติดต่อง่าย ดูแลหลังการขายง่าย เสร็จแบรนด์นี้แน่นอนกับ Agon Forged นะครับ อันดับสี่ a v i l a c Forged แน่นอนล้อแบรนด์นี้ชัดเจนเลย เปิดตัวมาในค่าตัวที่คนไหนก็รู้สึกว่าดีอยู่แล้ว แต่กลับกันก็มีช่วงที่มีโปรโมชั่นล้อเก่าแลกล้อใหม่ ค่าตัวในราคา แปดหมื่น บาท พอล้อเก่ามาแลกปั๊บมาเหลือ ห้าหมื่นหกพัน บาทอย่างเงี้ยเราสามารถจับจ่ายล้อ Forged ในราคาที่เราสามารถรับได้ นี่คือเหตุผลว่าคนเนี่ยยอมจ่ายเงินให้ a v i l a c Forged พอน้ำหนักกับค่าตัวเนี่ยผมว่ามันสมเหตุสมผลปัจจุบันเนี่ยเขาออกตัว Dura Ace ออกมาด้วย บอกเลยว่าโคตรเบา ล้อเบาคุ้มค่าคือคอนเซปต์ของค่ายนี้นั่นเองนะครับ อันดับสาม บี ซี Forged แน่นอนล้อแบรนด์นี้มาจากประเทศไต้หวันนะครับ แน่นอนที่สุดเป็นเรื่องของงานสีล้วนๆเลย น่าจะเป็นล้อ Forged Custom ที่สั่งได้ไวที่สุดในคลิปนี้แล้วแหละ ล้อ Forged Custom กำหนดสเปคได้ งานสี บี ซี Forged เนี่ยคุณลองดูแล้วกันว่ามันสวยจริงไหม บอกเลยสีจริงสวยกว่าในภาพ ถ้าใครต้องการล้อ Forged ที่คุ้มค่าเรื่องความสวยงามกับกำหนดงานสีได้ แบรนด์นี้แหละใช่ที่สุดแล้วครับทุกคน อันดับสอง บี บี เอส บางคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ให้เป็นอันดับหนึ่งวะ แน่นอนแหละ มันจะมีดีไซน์ค่อนข้างน้อยเนาะแต่กลับกันเนี่ยยังรักษาความ iconic ของ Wide Spoke ไว้ในหลายๆตัว อาร์ ไอ ดี อาร์ ไอ เอส อาร์ อี วี เซเว่น รวมถึงตัวอื่นๆเนี่ยเขาก็มีล้อ Forged ให้เราเลือกสรรกันในราคาตั้งแต่หลักแสน หลัก สองแสน และก็หลัก สามแสน แน่นอนที่สุดตัวตึงของเขาก็คงหนีไม่พ้น อาร์ ไอ ดี ที่มีทั้งการเบาทำจากลูรานูมินที่สำคัญวัสดุของเขาในคลิปนะเขาเป็นอลูมิเนียมเกรด เจ็ดพัน แบบแท้ๆที่เขาเรียกว่ารูราดูมินแทบจากแมกนีเซียม ผมบอกเลยว่าจ่ายแพงได้อะไร ผมว่าได้แบรนด์ได้ความคุ้มค่าและแน่นอนมันคือแบรนด์เนมที่ทรงอิทธิพลที่สุดกับโลโก้เพียงแค่ สาม ตัวกับ บี บี เอส ในคลิปนี้นะครับ อันดับหนึ่ง Ray แน่นอนแหละถ้าพูดถึง Ray ก็คงหนีไม่พ้นตระกูลที่เรียกว่า Volk Racing เนาะ Volk Racing เนี่ยคือล้อ Forged ของค่ายนี่ไง ที่มีทั้ง ที อี ซี อี อาร์ อี ปัจจุบันมีรองรับรถยุโรปด้วย และมันเป็นล้อที่เอาไปใส่ปั๊บ รถคุณเนี่ยจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้กลายเป็นรถโคตรซิ่งเลย เพราะสำหรับผมนะล้อเลคือล้อที่ซิ่งที่สุดในคลิปนี้ ถ้าคุณอยากได้ล้อจากประเทศญี่ปุ่น ตัวตึงประเทศญี่ปุ่นที่สำคัญเป็นล้อที่คนยุโรปยอมรับ ผมบอกเลยว่าล้อ Volk Racing เนี่ยเป็นค่ายเดียวในคลิปนี้ที่ไม่ว่าอยู่ชาติไหน ใครๆก็รู้จัก และนี่คือ ห้า ล้อ Forged ยอดนิยมที่ร้าน P สอง สาม ใครอยากได้ล้อแบรนด์ไหนในคลิปนี้ ผมบอกเลยว่ามีครบตรงสเปค ผมบอกเลยใส่ปั๊บชีวิตคุณดีขึ้นกับล้อ Forged เหล่านี้แน่นอนนะครับ